สบายดีทุกคนเป็นน้นได้สบายดีบอ,บบอมื้อนี้นี่อากาศกะอันหักเน่านิดนึงเนาะช่วงนี้กะว่าเน่ากับว่าเน่านั่แหละแต่ว่าไข่นิดน,หนึงบ่มีหลมเดี๋ยวนี้นี่ประมาณอยู่อัน10องาศาเซเซกำลังว่าสีออกไปอันหลาะซื้อข้องกินหมาอันน้อยหนึ่งเนาะอยู่อันต่างแดดยังซีนี่นะถ้าว่าได้กินอาหารบ้านเฮาจะไปก่นอาหารไทยอาหารเหล่านี่แหละคล้ายๆกันนี่แหละคือว่ามันดีต่อใจสุดๆเลยนะมื้อนี้นี่ก็เลยว่าสีผาาแอันเลาะเะิ่งอันนสิค้าไทยที่ว่าอัน คาดบดายเลยต้องมีไว้ติดเหือนตลอดเป็นหน,หนาได้ขนาดเขาไปเบ่งพร้อมกันเลยเนาะพริกแกงแดงแล้วก็อันพริกแกงกะหรีบ่บอแกงแค่ว่านเนียน กับหนึ่งหั่นจะแมนอยู่อันซ่องจุดเกาเออโลราคาจะคล้ายๆคือกันหมดอยู่แถวนี้นี่นะอันนี้ก็แมนอันนํำยาหามมเฮิดอันข้าวปูนกินเนาะข้าวนมจีนหนึ่งกองขนาัจะแมนอันส้5จุดสี่สิบห้าเออโลส่วนน้ำซิลหั่นมีแต่ซ่องอันเนาะอยู่นี่นีมีอันตัวราคาหนึ่งจุดสิบห้าก็อันหนึ่งจกเออโลส่วนอันนําพริกเผาตัวใหญ่หั่นจะแมนอันห้าจุดหกสิบห้าเออโลตัวน้อยละแมนหนึ่งจุดเจ็ดสเอโล ส่วนอันกะปิเนาะมันก็มีเนาะแต่ว่ามักกิ่นแล้วมันกะปีอันแม่ปนอม4.15เอโลส่วนอันเครื่องปรุงตัวนี้มันต้มยำกุ้งนี่เนาะมักเอามากิ่นขนาดม่นอัน3.75เอโลแล้วก็ยังมีอันลากไล่อันอยู่ขนาดแบบบางอันเห่ากันโปรเคยซื้อมากินจากเธอขนาดก็มีคือกันไล้มีไล่ ส่วนข้าวปุ้นแห้งตัวนี้นี่มันมักซื้อขุงเวียดมากินเนาะคือตัวนี้นี่ม่นอัน2องจุดเออโลแล้วก็ตัวนี้ก็ม่นอันเส้นอันก๋วยเตี๋ยวเส้นตัวนี้นี่มัน1.65เออโลคือเส้นร้อนท่งใหญ่นี่ก็ม่น5.35เออโลแล้วกันตัวนตัวท่งน้อยหน่แม่นสองเออโล แปงหนัวเนาะแปงหนัวนี่ก็แมนอันท่งนอยตัวนี้นี่มัน1.75เออโลส่วนอันมีก็มีไล่คือกันที่ว่าเขาจะเอามาแต่ไถแต่ว่าอันมักกินแท้ๆทแล้วแมนอันมีใยใยคือตัวนี้นี่จะแมนอันท่งหนึ่งให้มัน0ูงจุดห้าเออโลปลาแดกนี่ก็มีอันลากไล่อันยูยูนี่นะตามที่เห็นขนาดแต่ว่ามักกินแล้วมันข้องไม้นี่เนาะข้องไม้ตัวนี้นี่เราแมนอัน 4. 2สเออโล ส่วนตัวนี้นี่แมนอันข้องอันหนังฟ้าเบอะนี้แมนห้า่สิบห้าเอโลตัวนี้นี่แมนอ่นของอันแม่ปะหนอมเนาะสี่จุเอโลตัวนี้ก็แซ่บได้อันเห็นข้าเจ้าไล่คนข้าเจ้ามักกลิ่นอยู่ฮะน่ะซดห้อยนางหล่มตัวใหญ่นี่นีแมนอันสี่จุเอโลส่วนตัวน้อยละแมนอ่นสองจุดหกสิบหาน้ำพีอันป่าทิพตัวนี้นี่แมนนึ่งจุเอโล แต่ว่าค่อยหั่นมากินน้ำปาแท้เนาะอ่อนตัวนส่องจุดเกาสิบห้าเอโลยุนนี้ก็จะมีนอไม้เนาะนอไมอันใส่ยาหนางนี่มันสร้างจุดอันสุงห้าเอโลตัวนี้แล้วก็มีอันมักทวงงอกมีเนาะเราอันนอไม้นี่มันก็มีลายอ่นขณะที่ว่าข้าเจียเห็ดขาะแต่ว่าค่อยหั่นมักต่วตัดมันจะมีซ่องแบบอัอนหนึ่งจุดแปดสิบห้าเอโลแล้วก็มีอีกเติมตัวหนึ่งขาะมีลายอยู่ ยู่นี่ก็จะมีอันยานางยานางให้มัน1.65เอโรส่วนใบเตยนี่มันส่องจุดสิบเอโรกะทินี่ก็มีไล่อันให้เลือกอยู่แต่ว่ามักกินตัวอันค่องอร่อยดีนี่มันอันตัวกับ1.85เอโรแล้วก็มีอันค่องอันสาเกาะอีกตัวอันสาเกาะนี่นี่ก็จะมีลักไลขนาดให้เลือกเนาะแต่ว่าอันถ้าว่าเครื่องดีละมัน1จดเ้เอโรตามที่เห็นรามันอันข้าเจ้านิยมละมันสาเกาะกับอันอร่อยดีนี่แหละ แล้วก็จะมีหนุ่มเนาะอันนี้มันหนุ่มอันคุ้นนี่แหละหนุ่มคุ้นให้มัน1 9 0เอโรส่วนตัวนี้ก็จะมนอันมะขามเปียกมะขามเปียกนี่อันตัวอ่อนกลางให้มันอัน2.35เอโรน้ำตาลปีกนี้ก็มันมีไว้ติดบานตลอดเลยเนาะท่วงในน้อยตัวนี้นี่จะมัน1.25เอโรตัวนี้นี่ก็พวกใครจะได้ซื้อมากลิ่นดอก1 9 0เอโรเนาะนำ อย่าปาถูแป้งตัวนี้นี่ก็เลยซื้อมากินตลอดเนาะเพราะว่า,เาปเหิดกละเปาตัวนี้นี่จะเป็นอันแป้งสุกก้วยอันทอดนี่นะ่เออโลส่วนแป้งโกกี้ตัวนี้นี่จะเป็นช่องจุดเกาสิบห้าเออโลทื่ว่าคักไล่ตัวนี้เวลาเอาไว้ทอดอันนั้นอันนี้ค่ะโออิซินี่มักซื้อมากินเนาะมันก็มีลากไล่อันในหะ้เลือกอยู่อันนี้จะเป็นหนึ่งจุดอันสี่สิบเออโล